คำคำถามนี้ผม
อ่า
ต้องรวบรวม กำลังใจมากถึงจะกล้าถามนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถามแล้วมันอาจจะเป็นความเห็นที่แตกต่าง
อ่า
ท่านอาจารย์จะว่าผมเป็นโมฆะก็ได้ แต่เนื่องจากเห็นว่าสำคัญเพราะว่าผมกราบเรียนท่านตรงๆเลยว่าผม
อ่า
ไปฟังพระเทศมาเยอะ
อืม
บางครั้งท่านเทศผิดผมก็ไม่กล้าแย้ง
อ่า
แต่ท่านอาจารย์เป็นองค์แรกที่ผมกล้าแย้ง
อ่าอืม
นะครับ
<chuckles>
เป็นคำถามเชิงโจทย์นะครับซึ่ง คำว่าเชิงโจทย์นี่หมายความว่าแม้กระทั่งตัวผมเองก็ต้องไปหาคำตอบต่อไป
อ่า
และเมื่อได้คำตอบแล้วก็จะไปกราบเรียนท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งแต่จะประมวล
อืม
อย่างนี้นะครับคือจากที่ปฏิบัติมาสามวัน
อืม อ่า
ท่านอาจารย์สอนให้ละนันทิ
อ่า
นะครับ ความรู้เดิมผมอ่านในพระไตรปิฎกมีพูดไว้เยอะเลยว่า
อ่า
รู้แล้วละ
อ่า
เพราะฉะนั้น เวลาเราจะละอะไรเนี่ยถ้าจะละให้ขาดเป็นสมุจเฉทประหารเนี่ยเราต้องรู้ก่อน
อ่า
แม้กระทั่งการบรรลุธรรม
อืม
ก็ต้องรู้ก่อนแล้วถึงจะละได้
อ่าอ่า
แสดงว่าปัญญาเกิดขึ้นแล้วจึงละได้
อ่า
ยกตัวอย่างในปัจจุบันก็คือ พอท่านอาจารย์สอนว่าพุทธวจนะเป็นเลิศ
อ่า
พุทธเจ้าเนี่ยสุดยอดแล้ว ผมรู้ตรงเนี้ยผมละเลยว่าคำสอนของสาวกทั้งหลาย ละได้จริงๆละได้ขาดขาดด้วยเป็นสมุจเฉทประหาร
อ่า อ่า
ทีนี้ก็มาถึงบทที่เราปฏิบัติกันคือละนันทิ นะครับ ผมก็มีความเห็นว่าที่เราฝึกละนันทิเนี่ย เราก็คือ เราละอารมณ์ ให้เกิดความชำนาญ พอมีอารมณ์เกิดขึ้น พบมันเกิดขึ้นเราก็ละมัน
ถูกต้อง
เราก็ละอย่างนี้มาเรื่อยๆสามวัน
ใช่
มันเกิดความชำนาญในการละ
อ่า
แต่ทุกครั้งพอเราตั้งสมาธิใหม่อารมณ์ก็เกิดขึ้นอีก
อืม
แสดงว่ามันเป็นการละที่ชั่วคราว
ไม่ใช่ นี่คือความเข้าใจผิด นี่แหละคือความเข้าใจผิดของสาวกทั่วๆไปเลย และพระปฏิบัติทั่วๆไป นะ เพราะคิดว่าละแล้วมันจะ ระดับของสังโยชน์มันใช้แค่ขันธ์ห้าและมันมีระดับของความละเอียดเนี่ยต่างกัน เพราะนั้นเวลาละแล้วมันกลับมาก็เลยโอ้นี่คงจะเป็นการละได้ชั่วคราวซะละมั้งนี่เห็นนะ พอไปคิดอย่างนี้ปุ๊บโยนมรรควิธีที่ดีที่สุดที่พระเจ้ามอบให้ไว้เนี่ยทิ้งเลย ทั้งๆที่ละนันทิเนี่ยเป็นมรรควิธีเดียวที่ยิงเข้าไปถึงวิมุตติเลย ถึงวิมุตติถึงนิพพานแล้วยังให้ละนันทิในนิพพานมีไหมไปเจริญอนาปาในนิพพานอสุภะในนิพพาน กายคตาสติในนิพพานอะไรไม่มีแต่จะมีการละนันทิยันนิพพานเป็นมรรควิธีเดียวที่เริ่มตั้งแต่ปุถุชนไปยันพระอรหันต์
ครับไม่ไม่มีครับ
นะ นี่
ครับ
เราต้องเห็นภาพรวมทั้งหมด นะ ฉะนั้นการที่คิดตรงนี้ปุ๊บว่ามันกลับมาใหม่เนี่ยนะคือการละไม่ขาดผิดละ อสุภะกลับมาใหม่ไหมกลับมาใหม่ทั้งนั้นนะ นะไม่มีอะไรไม่กลับมาใหม่หรอกจนกว่ามันจะทำซ้ำซ้ำซ้ำ นะแล้วจนกระทั่ง ได้อริยบุคคลขึ้นมาซึ่งก็ตรวจวัดตามที่พระเจ้าบอก
แสดงว่า คือถึงจุดหนึ่งที่เราละซ้ำละซ้ำละไม่ขาดเนี่ย
อย่างนี้ ใช่ ใช่
ไปเรื่อยๆมันจะมีปัญญาตัวหนึ่งเกิดขึ้น
ความเร็วมันจะมากขึ้น
ใช่ไหมครับ
พระเจ้าจะใช้ความเร็วในการ
ครับ ครับ
ในการละมาเป็นตัววัด คือคือให้เร็วดุจกระพริบตาไง
ครับนั่นคือความชำนาญในการละ
เนี่ย ใช่ถูกต้อง
ความชำนาญไม่ใช่ปัญญานี่ครับ
ความชำนาญจะบอกไม่ใช่ปัญญาได้ยังไงนะ ความชำนาญก็เป็นปัญญาในตัว โยมมีการละไปเรื่อยถ้าโยมไม่มี ปัญญาโยมก็จะละไม่ได้ นะ ถ้าไม่มีปัญญาก็จะไม่เห็นการเกิดดับเหมือนกันพอละแล้วก็ไม่เห็นการเกิดดับ
คือคือคือโยมมีปัญญาอยู่ตัวเดียวมันปัญญารู้ว่า
อ่า อ่า
ไอ้อารมณ์เนี่ยมันทำให้เกิดภพทำให้เกิดทุกข์
อ่า ใช่
โยมเอาตัวนี้มาโยมก็ละ
นั่นก็พอแล้ว
อารมณ์ ไปแต่ละทีละที
ใช่เพราะโยมกำลังดับเหตุที่ทำให้เกิดชาติชรามรณะ
ครับ ก็ดับไปเรื่อยๆแล้วพอถึงถึงจุดหนึ่งโยมมีทักษะขึ้นมา
นะ ใช่ เหตุ อ่าฮะ อืม
ทักษะนั้นคือปัญญา
ใช่
แล้วถึงจุดหนึ่งทักษะมันถึงสุดๆมันก็จะดับได้ทั้งหมด
ใช่ ใช่ ได้
แล้วจึงเข้าสู่ขบวนการ
นะ อ่าฮะ
วิราคะนิโรธ
ใช่
วสักขะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นผมก็
ใช่ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยจะอธิบายเป็นสเต็ปไปหมดเลย
ครับ
ไล่ลำดับไล่ลำดับจนกระทั่งหลุดพ้นเลย ซึ่งไม่มีพระรูปไหนในโลกที่สามารถอธิบายได้อย่างนี้ นะ
อย่างนั้นสรุปว่าความรู้เดิมที่ คิดว่ารู้แล้วละเนี่ยก็ถูกต้อง
อ่า ใช่รู้แล้วละถูกต้อง
แล้วที่ท่านอาจารย์สอนนี้ก็ไม่ขัดแย้งกับที่ผมคอมเมนต์
ไม่ขัดแย้งกันเพราะว่าเป็นคำพุทธเจ้าทั้งนั้น
แต่แต่ว่าผมขัดแย้งกับท่านอาจารย์
โยมก็ไม่ได้ขัดแย้งเพียงแต่โยม เอ่อเห็นมุมไม่ครบ และไปฟังคนอื่นที่มักจะพูดว่าเอ้ยถ้าละแล้วกลับมาอีกเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นการละที่ไม่เด็ดขาดไม่ถาวร เหตุผลของคนที่พูดอย่างนี้เพราะไม่เคยศึกษาปฏิจจสมุปบาท ไม่รู้หลักการของการดับเข้าเข้าไปดับที่เหตุ นะ ไม่รู้อิทัปปัจจยตาว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีถ้าสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จะดับ
ครับ
เนี่ยเพราะการไม่รู้ปฏิจจะอย่างเดียวเลยจะทำให้ความคิดนี้เกิดขึ้น
อ๋อครับ
อ่า
ผมผมเพียงแต่ว่ามาเทียบกับที่ท่านอาจารย์สอนว่าพุทธวจนะนี่เป็นสิ่งที่เลิศสุดยอดอยู่แล้ว
อืม อ่า ใช่
พอผมคิดว่าพุทธวผมรู้ตรงนี้มีความรู้ตรงนี้ ผมละคำสาวกได้หมดเลย มันละขาดมันไม่ต้องไปละซ้ำอ่ะท่านอาจารย์
อืม อ่า
มันต่างกันยังไงครับกับ กับเราละอารมณ์แล้วละอีกละอารมณ์แล้วละอีก
ละอารมณ์ละละอีกเดี๋ยวอันนี้ถามเรื่องอะไรกันนะละคำสาวกหรือ
ละละนันทิแล้วละอีก
ละนันทิ
คือคือคือผมละคำสาวกขาด
อ่าฮะ
เพราะท่านอาจารย์สอนเรื่องพุทธวจนะ
ใช
คือผมรู้เรื่องพุทธวจนะผมก็ละอันนี้อันนี้ละขาดจริงๆผมไม่ต้องไปละครั้งที่สองครั้งที่สาม
่ ใช่ ใช่ อ่าฮะ
แต่ขณะที่ผมละอารมณ์ละนันทิเนี่ย
อืม
ผมต้องละครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามละไปเรื่อยๆถามว่ามันมันมันต่างกันยังไงนัยยะมันต่างกัน
อ๋อ ต่างกันสิการละนันทิเนี่ย โยมต้องละอะไรอ่ะขันธ์มันมีตั้งห้าขันธ์ ในห้าขันธ์เนี่ยรูปเนี่ยมีอีกห้าอายตนะ นามธรรมอีกสี่ตัว แล้วมันละเอียดเท่ากันไหมล่ะ ใช่ไหม
ไม่เท่าไม่เท่าครับ
ไม่เท่า แค่ละความเห็นผิดได้นี่ก็แค่โสดาบันละอะไรละความเห็น
ครับ
แต่ยังละขันธ์ห้าไม่ได้
ครับ
พอมาละขันธ์ห้าโยมกระโดดมาละนามธรรมเลยไหมรูปยังละไม่ได้เลยก็ต้องละความเพลินในห้าอายตนะของกายก่อน
ครับ
นะไม่เพลินกับรูปไม่เพลินกับเสียงไม่เพลินกับกลิ่นไม่เพลินกับรสไม่เพลินกับสัมผัส ใช่ไหม แค่นี้ก็ยากแล้ว ใช่ไหม
อ๋อครับครับ
อ่านี่ธาตุอันเป็นที่ตั้งของกามเรียกกามธาตุกว่าจะละกามธาตุได้ก็หืดขึ้นคอแล้ว
เข้าใจ
พอละได้ก็แค่อนาคามีเหลือนามธรรมอีกสี่ตัวนั่น ต้องละความเพลินต่อไหมต้องละต่อ ใช้อาวุธเดียวเลยอาวุธเดียว ใช่ไหมอ่าไม่ต้องเปลี่ยนอาวุธแต่มันละไปฆ่าไปทีละอย่างสองอย่างตัวสองตัว
ก็ก็คือมันมีตัวที่ต้องให้ละมาก
เข้าใจไหม มากไง
ในรายละเอียดมากมันก็เลยต้องละบ่อย
ใช่ ละบ่อยๆอ่าเข้าใจไหม
ๆขอบพระคุณนะท่านอาจารย์